อ่าสวัสดีครับ วันนี้ออกมา เหมือนเดิม ว่าง ก็เลยออก ถ้าว่างนี่จะออกหาเรื่อยครับ นี่ครับมีเจอไว้สองรังครับ รังนี้จะใหญ่หน่อย แต่รังแรกจะเล็ก เนาะ ก็เดินมาเจอ แวะ ขี่รถมาเลยแวะดูตามคลอง ข้างหน้ามีมันเคยมีอยู่ เนี่ยครับคลองเริ่มจะแห้งแล้ว ถ้าเราเดินในคลองนี่จะเห็นง่ายๆครับ นี่ก็รอให้น้ำแห้งก่อน กะว่าน้ำแห้งเดี๋ยวจะเดินในคลอง ผมเคยหาทุกปีครับแถวนี้ มันเคยเยอะครับ ไปเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องให้ได้ตีเลยเดี๋ยวได้ไปดูรังสอง ที่สองต่อ ขอตั้งกล้องแป๊บครับ ตั้งเสร็จแล้วแต่จะไม่เห็นมิมเลย มันบังหมดเลย เนาะ ก็ไม่เป็นไรมั้งเดี๋ยวผมขอตีก่อนครับ จะมีน้ำหรือเปล่ายังไม่รู้เลยครับ ใช้นี้ เป่าใส่ โอ้น้ำสวยครับ ติดตา อ่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆหัวน้ำปิดตาสวยครับผม นี่ ตาครับสวยใหญ่อยู่หัวน้ำ เนาะ ขอตีครับผม โอเคเลยน้ำ สุดยอด ใหญ่ น้ำใหญ่ โอ้โห สุดยอดเลยครับน้ำ <laughs> ย้อนแสงหน่อยครับ โอ้โห อ่ะเดี๋ยวไปดูรังที่สองครับผม อ่าเราก็มาถึงรังที่สองแล้วครับ รังที่สอง โอ้โหอยู่ข้างในเลย จะตั้งกล้องไม่ได้ เดี๋ยวต้องให้แฟนถือ ผมจะลงไปตีนู่นเลยอยู่ข้างล่างเลยครับ โอ้โห อยู่ลึก รังไม่ค่อยโตครับแต่ดูหัวน้ำมัน ใหญ่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอลงไปตีก่อนครับ อันนี้ได้มาเมื่อกี้ครับ หัวน้ำดี ใช้เป่าใส่เหมือนเดิม เป็นต้นละกำ หนามยาวต้องระวัง ที่บ้านเขาเรียกว่า หมีหอยโข่งนะ พลังแบบเนี้ย โอ้หัวน้ำสวยครับผม รู้สึกว่าจะแก่แล้วแต่หัวน้ำสวยมากเลย ลุย แม่มาให้ได้อย่างนี้สิครับ น้ำสวยๆ เขย่าครับผม หัวน้ำ สุดยอด เล็กแต่พริกขี้หนู แจ่ม น้ำสวยครับผม มันเป็นคลองชันๆเนาะ <laughs> ไม่มีที่ตั้งกล้อง ก็เลยต้องให้ แฟนก็ถือเนาะวันนี้มาสองคนเจ้าตัวเล็กไม่ได้มา อ่า ผมก็จบขอจบคลิปแค่นี้ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ฝากสับตะไคร้ผมด้วยนะครับ โอ้โหมาเที่ยวนี้ ได้สวยๆอยู่ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ